ในปี สองพันยี่สิบห้า Harley-Davidson ได้เขย่าวงการอีกครั้งด้วยการเปิดตัว Shovelhead รุ่นใหม่ที่ผสมผสานระหว่างจิตวิญญาณคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว สำหรับสายคลาสสิกที่หลงใหลในเสียงเครื่องยนต์ที่ดิบ แนววินเทจที่เป็นเอกลักษณ์และรูปลักษณ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว Shovelhead ปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด ประวัติความเป็นมา Shovelhead เดิมเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก และผลิตต่อเนื่องไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถือเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์ระดับตำนานของ Harley-Davidson ด้วยฝาสูบทรง ช้อนตัก ที่เป็นที่มาของชื่อรุ่นเสียงคำรามที่เป็นเอกลักษณ์และรูปทรงที่โดดเด่นวันนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า Harley-Davidson ได้นำ Shovelhead กลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ที่ยังคงรักษาเสน่ห์แบบดั้งเดิมเอาไว้อย่างครบถ้วน การออกแบบ คลาสสิกผสมโมเดิร์น ดีไซน์ของ Shovelhead สองพันยี่สิบห้า ได้รับแรงบันดาลใจจากยุค เจ็ดสิบ เอส ตัวเฟรมยังคงกลิ่นอายของ bobber bobber และโชว์ความงามของเครื่องยนต์แบบเต็มตา ถังน้ำมันทรงหยดน้ำเบาะหนังแบบเดี่ยวและท่อไอเสียโครเมียมสองทางทุกองค์ประกอบออกแบบมาเพื่อสะท้อนถึงความวินเทจแต่ยังแฝงไว้ด้วยความทันสมัย Harley-Davidson เลือกใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงช่วยลดน้ำหนักรวมของรถลงทำให้ควบคุมได้ง่ายขึ้นในทุกสภาพถนน เครื่องยนต์ เสียงคำรามที่คุ้นเคย หัวใจของ Shovelhead สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์ V-Twin ขนาด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ได้รับการพัฒนาให้รองรับมาตรฐานไอเสียยุคใหม่ แต่ยังคงเสียงและสัมผัสแบบคลาสสิกเหมือนรุ่นดั้งเดิม ระบบหัวฉีดไฟฟ้าทำให้การตอบสนองของคันเร่งรวดเร็วและแม่นยำ แถมยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ เครื่องยนต์ใหม่นี้ให้แรงบิดสูงที่รอบต่ำ ทำให้การขี่ในเมืองหรือทางไกลละมีความนุ่มนวล แต่ยังแฝงไปด้วยพลังอันดุดันของ Harley-Davidson อย่างแท้จริง เทคโนโลยีทันสมัยแต่ไม่ล้ำเสน่ห์ แม้จะเน้นความคลาสสิกแต่ Shovelhead สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ลืมเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ขี่ ระบบเบรก เอ บี เอส แบบ Dual Channel ระบบกันสะเทือนแบบปรับระดับได้ และหน้าจอดิจิทัลทรงกลมที่ซ่อนอยู่ในเรือนไมล์วินเทจ ให้ข้อมูลครบถ้วนเช่นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันและอุณหภูมิ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control และช่องชาร์จ ยู เอส บี สำหรับนักขี่สายทัวร์ที่ต้องการเดินทางใกล้อย่างต่อเนื่อง การขี่และประสบการณ์ เมื่อคุณได้ขึ้นคร่อม Shovelhead สองพันยี่สิบห้า สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือท่าทางการขี่ที่มั่นคง เบาะต่ำและแฮนด์ที่โค้งรับพอดีกับท่าทางของผู้ขี่ ทำให้สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ เสียงเครื่องยนต์ที่คำรามเบาๆขณะสตาร์ทเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังจะเข้าสู่ประสบการณ์การขี่ที่แท้จริงแบบฮาร์เลย์ การขี่ในเมืองให้ความรู้สึกมั่นใจ แต่เมื่อออกทางไกล Shovelhead สองพันยี่สิบห้า ก็ยังแสดงพลังได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะทางตรงหรือโค้งเสถียรภาพของตัวรถช่วยให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นทุกครั้งที่เปิดคันเร่ง ราคาและการวางจำหน่าย Harley-Davidson Shovelhead สองพันยี่สิบห้า เริ่มวางจำหน่ายในบางประเทศรวมถึงประเทศไทยในช่วงกลางปีนี้ โดยมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและรุ่นย่อยถือเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการสะสมหรือใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน สรุป ตำนานที่ไม่เคยตาย Shovelhead สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่การนำตำนานกลับมา แต่คือการชุบชีวิตใหม่ให้กับจิตวิญญาณของนักขี่ในทุกยุคทุกสมัย ด้วยดีไซน์ที่น่าหลงใหลเครื่องยนต์ที่มีพลังและเทคโนโลยีที่เข้ากับยุคสมัย นี่คือ Harley-Davidson ที่สะท้อนถึงรากเหง้าและอนาคตได้อย่างลงตัว หากคุณคือคนหนึ่งที่หลงใหลในกลิ่นน้ำมัน เสียงเครื่องยนต์และเสรีภาพบนท้องถนน Shovelhead ปี สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นคู่หูที่คุณรอคอยมานาน